แล้วนะครับตอนนี้ เกิดปัญหาใหญ่แล้ว
เอา
คุณตามกำลังทำอะไรให้ป้าฮันนี่นะครับ
มัน ไม่ไอ
อ้าว
มันอันนี้มันบังเนี่ย
เออ
ยังเป็นคลิปเบิร์ดนอก
เกิดปัญหาใหญ่แล้ว
ไม่กำลังให้ตุ้มตามสอนวิธีเปิดสร้างรายได้ว่า
เข้าใหม่
อ
เออเราจะเปิดสร้างรายได้เนี่ย
๋อ
เราจะเปิดยังไงถ้าเกิดว่าเราลงคลิปเยอะๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องคอยมาเปิดทีเดียวใช่ไหม
ครับ
เออเราจะเปิดยังไงให้มันรวดเร็วทันใจให้มัน ประหยัดเวลาอ่ะ
อ๋อนึกว่า
ทีนี้ก็
โดนล็อกโดนอะไรไม่ใช่เนาะ
ตรงนี้เลือกทั้งหมดแล้ว
เออไม่ใช่ไม่ใช่อืม
แก้ไขกดแก้ไขครับ แก้ไข
อืม
ทีนี้เราจะแก้ไขเรื่องอะไรเราก็ดู สร้างรายได้เราก็ดูตรงที่ ตรงการสร้างรายได้เห็นไหมครับ
อืมอืมอืม
กดตรงการสร้างรายได้เลย
ตรงไหนอันนี้นะ
ใช่
จึ๊กเออ
ทีนี้ก็ซูมออกมามันจะมีให้เรากด
บ้านครับ
อืม
อันนี้คือเปิดแล้วทีนี้เราก็กดบันทึกด้านข้างมันอยู่ด้านข้างนี้ครับ
อืม
เห็นไหมครับ อัปโหลดวิดีโอไม่ใช่ตอนนั้นแหละ
นี่นะ จึ๊กนี่นะ
เนี่ยครับแล้วก็
อ่าอัปโหลด
มันจะมีมันจะเพิ่งครับมันจะมีให้ติ๊กเครื่องหมายถูกอย่างนี้
อ๋อตึ๊ก
ตามช่างพงไปนะวันนี้ ยังไม่เคยมาดูนะครับบ้าน
นะครับ ยังไม่เคยดูหรอครับ
พี่บ่าวหอม ครั้งแรกนะครับ
บ้านที่เกียรติครับสันลังยาวครับ
ทำไมลุงมาไปมอบไม่ทีหรอคะลุงไปมอบ
โอ้
เฮ้ยอะไรนี่
อะไรเนี่ยเต็มหลังรถเลยพี่รัฐสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถังขยะ
โอ้ถังขยะ
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตูมตามแฟมิลี่นะครับอะไรอยู่หลังรถเต็มไปหมดเลยพี่รัฐ
ลุงบอกจะมีคนมาพักค่อยทยอยเอาไปให้อ้าวงั้นเหรออาตายถึงก็ต้องเก็บกล่องขยะไว้ก่อนดิ
อ้าว อันนี้คือถังขยะ
ถังขยะตายแล้ว
กับถังน้ำ
เต็มหลังรถ
ใช่ค่ะคุณร้านเห็นบอกว่าเอาไว้ก่อนให้ถามลุงนะคะอ๋อจากคุณ
เต็มหลังรถพี่อ๋อนะครับ
ลีลาวดีโอเคค่ะแสดงว่าลุงเอาไว้ก่อนแล้วมีคนมาพักจริงๆค่อยเอาไปมอบเหรอ จริงๆค่ะพี่รัฐอ๋อกลัวหมด
โอ้หลังยาวจริง ตีล็อก
อันนี้บ้านของใครนี่
สีล็อกสีล็อก
ตกข่าว
บ้าน แม่บ้านบ่าหอม
บ่าวหอม นี่ครับ สี่ล็อกความยาว ล็อกละเท่าไหร่พี่
4 เมตร
ล็อกละ4 เมตร
16 เมตร ยาวมากนะครับ
นี่คือบ้านหลังใหญ่เลยนะเนี่ย
โครงการพันล้านนะครับ
โอ้โห โครงการพันล้านเลยใช่ไหม
พันล้านนี่ใหญ่ขนาดนี้
พี่ทำอะไรน่ะ
สวนยางวิลเลจ
ทำ
นี่นะครับ
อลังการงานสร้างนะ
ครั้งแรกนะครับนี่เอ็มเพิ่งมาเห็นนะครับ
พี่ไม่อยากทำบ้านอย่างนี้บ่ไม่อยากทำกับเขาบ่
ยัง
บ่ เมื่อไหร่จะทำ
ชอบเลาะชอบเลาะ
อ๋อเลาะก่อนช่วงนี้
ใช่ชอบเลาะ
เอาไว้นอนเสาร์อาทิตย์ไงบ้านพักต่างจังหวัด
ชอบเลาะชอบเลาะอยู่ครับ
พาดขวางอย่างนี้
ไอ้ของเรา4 เมตร 50
ก็ยินดีนะครับยินดีกับ
มารับมีดเหรอฝั่งหลังตรงนี้
พี่บ่าวหอมแล้วก็แม่บ้านนะครับ
พี่ตัดอย่างนี้เลย
พูดได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์รุ่นบุกเบิกเลย
รุ่นแรกรุ่นแรก
เออ
นะฮะ
เนาะ
ได้มา
จับไปไหน
ทำบ้านอยู่นี่หลังใหญ่อลังการงานสร้าง
หลังขึ้นมา
น่าจะใหญ่กว่าเพื่อนแล้วล่ะครับ
เราจะได้ติดแปรไล่กันไป
ของ ทำอะไรที่หลังรถ
ไม่รู้มันเนี่ย ไม่มีคำตอบ
ซื้อมาก่อน
ไม่รู้ เอาไปมอบนั่นแหละ
อ๋อ
มอบให้
อันนี้กักตัว
แต่ว่าให้มอบให้ลุงพร้อมลุงแหละ ว่าหาย
ครับ พี่บอกไปซื้อมาเมื่อวานเนาะเห็นตั้งแต่เมื่อคืนละ
อ๋อ
4 เมตร
ตั้งแต่เมื่อคืน
50 อ่ะ
ก็อะไรนะพัดลม
ทำไมไม่ตัด
ทำไปไหน
ถังขยะถังขยะ
เท่านี้เลย
อ๋อถังขยะ
ถังขยะกับถังน้ำ
มันจะหล่นไหมแต่เวลาเราพาดข้างบน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวกลัวหล่นเนาะ เอา4 เมตร 50ก็ได้
มันจะ50 เซนนะมันยังดี4 เมตร 50ตัดออกเท่าไหร่
ตัดออก150ก็พอ
เมตร 50เวลาขึ้นสังกะสีเด้อตรงนี้ได้หลายคนหน่อย
กัปตันกำลังบิ้วอารมณ์อยู่ครับตอนนี้
ครับผมตั้งกล้องครับ ตั้งกล้องเดี๋ยวจะไปช่วยเป็นลูกมือพี่อ๋อครับ
ลูกมือพี่อ๋อ
เอามันขนาดนั้นเลย
ฮะ
เสียงมันดังขึ้นไปที่เหลือ
ฮะ
ไม่จะกินแบบ
ขนาดต้นยางเลย
ทำอะไรวะ
อ้าวมันคือโยกวะ
ไม่ค่อยเดินเวลาเรายิงเตะอยู่ เราไม่ต้องลง
เอาขนาดต้นยางเลย
โครงเหล็กโยก
ใช่
เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้โครงเหล็กโยกเองนะครับ
ต้องตัดกันไง
ใช่เหรอ
เอาลองพาดนี้เอามันดีได้เหรอ
พาดได้ก่อน
วัดดูแล้วมันอาจจะติดจริงเลยแล้วบอกได้เอาแล้วบอกมา อะไรมา
สังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ยข้างล่างก็ยังงอเลย
วางเปลี่ยนไม่ดี
ลองไว้เฉยๆเหรอ นั่นเนี่ยขานั้นงอนะ ขาที่สอง ฝั่งขวา
เราค่อยเชื่อไม่เชื่อมนะ
16
ยังไม่เชื่อมติด
เออนั่นก็ได้
โอ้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  ดีนะมีอันนี้ครับ
เลย
มีการแกล้งกันด้วย <laughs> พี่ออกแกล้งแล้วหนึ่งดอกนะ
ตัดดีกว่า ตัดดีกว่า
ได้ วางมันเลยไหม
วางเลยเอาอย่างนี้แหละ วางเลยดี เอามาตัดแปะก่อน มัดแปะ
5 เมตรตัดเลย5 เมตร ข้างละ50 เซนเนาะ
โอ้เราต้องวัดตรงนี้ก่อน
เอา
ห้องมันเท่าไหร่มันไม่ใช่ห้อง4 เมตรนะนี่มัน4 เมตรกว่าเลย
ช่างมันแล้วเนาะ สังกะสีมันจะลงสังกะสีมันลงตัวเนาะ4 เมตร 50เนาะ5 เมตรเนาะ เข้าใจป่ะ
ใช่
ก็ตัด5 เมตรนั่นแหละขึ้นไปเฉลี่ย ใช่เท่าไรก็เท่านั้นเนาะ
ได้อะไรก็ช่างมันเนาะ
ไม่ใช่บ้านเราเนาะ
<laughs> มันอย่างนี้เลยเนาะ
คงถึงกับเกาหัวนะครับ
เอาบวกอีกเอาบวกอีกก็ได้เอาบวกอีกข้างละ10 เซนเป็น4 เมตร 60เอา
มันยากมันยาก
มันจะเหลือเลยนะพี่มันจะเหลือเศษตัดเอาไม่เป็นไรเอามัดไป ฮะ
5 เมตร 8
เอองั้นก็ไม่ต้องตัดขึ้นไปเลยค่อยตัดข้างบนไง
ไม่5 เมตร 8ตัดมาเลย5 เมตร 8แล้วก็เอาข้างละ50 เซน ก็4 เซน
หลบครับหลบหลบเอา
มันจะ หางข้างละ50หางข้างละ50
เออเอาขึ้นก็ขึ้น ตามใจ ถ้า5 คลิปมึงไม่ต้องตัดที่วัดอยู่แล้วไง ถ้าแกจะขึ้นเอา ขึ้นก็ขึ้น
โอเคนะครับเป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดบ้านของพี่บ่าวหอมนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
เออซื้อไม้มาจากไหนอะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ